สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้นะเราจะหาค่ารัศมีในเทอมของความยาวคอร์ด เอ บี O เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลม โอ เอ โอ ซี ตั้งฉากกัน เอ บี เป็นคอร์ดยาว A ตัวเล็ก บี ซี เป็นคอร์ดความยาว B ตัวเล็ก เดี๋ยวเราจะหา R ในเทอมของ เอ บี เก้าทีละเก้า เก้าที่หนึ่ง โอ อี แบ่งครึ่งและตั้งฉาก เอ บี ตัวนี้ก็ A ส่วนสอง ตัวนี้ก็ A ส่วนสอง ก้าวที่สอง โอ ดี แบ่งครึ่งและตั้งฉาก บี ซี ความยาวนี้ก็ B ส่วนสอง ความยาวนี้ก็ B ส่วนสอง มุมนี้นะ มุมกลับ สองร้อยเจ็ดสิบ องศา เพราะมุมนี้มุมฉาก มุมที่เส้นรอบวงเป็นครึ่งหนึ่งของมุมที่จุดศูนย์กลาง มุมนี้ก็ หนึ่งร้อยสามสิบห้า มุมนี้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า มุมนี้มุมฉาก มุมนี้มุมฉาก มุมนี้ก็ต้อง สี่สิบห้า องศา ถัดไปนะ มุมนี้มุมฉาก มุมนี้ สี่สิบห้า มุมนี้ก็ต้อง สี่สิบห้า ด้วย ต่อ โอ ดี เอ บี ไปตัดกันที่ F มุมนี้มุมฉาก มุมนี้ สี่สิบห้า มุมนี้ก็ต้อง สี่สิบห้า ด้วย มุมนี้ สี่สิบห้า มุมนี้มุมฉากนะ มุมนี้ สี่สิบห้า ด้วย เพราะฉะนั้นด้านนี้ก็ยาว B ส่วนสอง นะ ก้าวที่เจ็ด บี เอฟ นะ ยาวเท่ากับ B ส่วนสองคูณรูทสองนะ หรือเป็น B ส่วนรูทสองนั่นเอง อี เอฟ นะ B ส่วนรูทสองบวก A ส่วนสอง มุมนี้ สี่สิบห้า มุมนี้ สี่สิบห้า เพราะฉะนั้น โอ อี ก็ยาวเท่ากับ B ส่วนรูทสองบวก A ส่วนสอง สามเหลี่ยมสีเขียวเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก นะด้านนี้ A ส่วนสอง เพราะฉะนั้นนะ R กำลังสองก็เลยเท่ากับ A ส่วนสองกำลังสองบวกกับ B ส่วนรูทสองบวก A ส่วนสองยกกำลังสอง จับรูปแล้วได้ R เท่ากับ หนึ่ง ส่วนรูทสองคูณ square root A กำลังสองบวก B กำลังสองบวกรูทสองคูณ เอ บี อันนี้คือสูตรรัศมีในเทอมของความยาวคอร์ด เอ บี การหาค่าของรัศมี R ในเทอม เอ บี วิธีที่สอง เขียนภาพมาทางด้านนี้ให้เติมให้เต็มรูปเป็นครึ่งวงกลม อันนี้รัศมี R รัศมี R ลากเส้นตรงเส้นนี้ C กำลังสองเท่ากับ R กำลังสองบวก R กำลังสอง สี่ R กำลังสามเท่ากับ R คูณ A กำลังสองบวก B กำลังสองบวก C กำลังสองบวก A B C คูณกัน สูตรนี้นะข้อพิสูจน์อยู่ในช็อตหมายเลข สามสิบสี่ แทนค่า c กำลังสองเป็น สอง r กำลังสองนะนี่แทนค่า c กำลังสองละ c กำลังหนึ่งก็รูท สอง r r หารตลอดนะ สอง r กำลังสองย้ายไปลบ เลขสองย้ายมาหาร ถอดรูทได้รัศมีนะในเทอมของ เอ บี ละตัวอย่างนะ A แปดเซนติเมตร B สี่เซนติเมตร รัศมี R มีค่าเท่าไหร่ ก็แทนค่าสูตร หกสิบสี่ สิบหก รูทสองคูณสามสิบสองนะ ดึงตัวร่วมออกไปนะ คำนวณแล้วก็สองคูณ square root สิบ บวกสี่ root สอง พบกับสาระน่ารู้นะ short ต่างๆนะหรือ long short ก็ติดตามได้ใน playlist นะ หรือไม่ก็คลิปต่อไป สวัสดีครับ